พออายุเยอะขึ้นนะคะ ปัญหาที่ตามมาอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คืออาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะกิ๊กเนี่ยเริ่มมีแล้วนะจากเมื่อก่อนนี่ไม่เคยมีปัญหานี้เลยค่ะ พออายุ 40 ปุ๊บโอ้โหอาการแบบเริ่มปวดหลังปวดขาปวดเมื่อยตามตัวมาเลย คลิปในครั้งนี้ค่ะ ที่มาฝากพี่ๆน้องๆกันนั่นก็คือการยืดกล้ามเนื้อมีโยคะด้วยบางท่านะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลง่ายๆ สบายๆทุกท่าเป็นแบบท่านอนทั้งหมดเลย เราทำพร้อมกันท่าละ 30 วินาทีพัก 15 วินาทีในระหว่างพักก็เตรียมดูท่าต่อไปไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมท่าแรกเลยนะ ชายโพสค่ะ นั่งทับขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดแขนไปยืดหลังก่อนเลยเนาะท่าแรกนะคะ ค่อยๆยืดไปค่ะ ช่วงที่เรายืดอยู่เนี่ย หายใจเข้าออกได้เลยสบายๆนะคะ ท่านี้ยืดหลังค่ะ ใครมีอาการปวดหลังบ่อยๆนะคะ ทำท่านี้ทำก่อนนอนก็ได้นะ ดีเหมือนกันอ่ะ สลับมาฝั่งนี้นิดนึง ทีนี้เราขยับไปอีกฝั่งนึงค่ะ พักนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ แคทคาวนะคะ ชันเข่าแบบนี้ค่ะ โก่งหลัง โก่งหลัง แล้วก็แอนหลัง ยืดหลังกันอีกค่ะ มาค่ะ ยืดด้วยกันเลย ระหว่างทำอย่างที่บอกนะ ไม่กลั้นหายใจค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆ สลับบ้างเนาะ ออกกำลังกายด้วยกันมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้มายืดกันแบบอย่างเดียวเลย ยืดอย่างเดียวเลย คือปกติเนี่ย เวลาเราออกกำลังกายเนี่ย กิ๊กก็พายืดกล้ามเนื้อท้ายคลิปอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เผื่อวันพักค่ะ ที่ ท่านี้ยืดคอได้ดีด้วยเนาะ ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อมือบ้าง ยืดข้อมือนะคะ ง่ายๆเลย หันฝ่ามือมาที่ ข้างหน้าเรา แล้วก็หงายเข้าไปแบบนี้ ค้างไว้เลยค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆค่ะ จะรู้สึกเลยนะว่าได้ยืดนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันเราก็ใช้ข้อมือ ในการดำรงชีวิตอยู่แล้วเนาะ ทำนู่นทำนี่ยิ่งคนออกกำลังกายก็แน่นอน ยกดัมเบล ยกเวท ยกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องยืดข้อมือกันด้วย คุณแม่บ้านกันเป็นไง กวาดบ้านถูบ้านบีบผ้าตากผ้าถูกไหม ชีวิตประจำวันเราใช้ข้อมืออยู่แล้วค่ะ ดังนั้นต้องยืดกันหน่อย มาต่อไปค่ะ ขากันบ้างนะคะ ขาบ้าง ขาไขว้มา แบบนี้ แล้วก็ ยันขึ้นมาค่ะ แค่นี้เลยง่ายๆค่ะ ค้างไว้เลย ค้างไว้เลยนะคะ ข้างหนึ่งที่ขอ 15 วิค่ะ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่ง ท่านี้ seated figure four นะคะ ดีมาก ยืดขา ยืดก้น เดี๋ยว 15 วิ โอเค เปลี่ยนฝั่งค่ะ เปลี่ยนฝั่ง ค่อยมา แล้วก็ยัน ตั้งขาขึ้นมา ตั้งเข่าขึ้นมา หายใจเข้าออกนะ สบายๆค่ะ สบายๆ ต่อไปกิ๊กหันหน้าให้ดูค่ะ Butterfly Pose นะคะ ตีปีกเป็นผีเสื้อกันหน่อย เท้าชนกันแบบนี้ค่ะ เรารู้สึกเลยยืดตรงนี้เนาะ ยืดขาสุดๆ ก็ตีขาแบบนี้เลย ตีปีกค่ะ มาค่ะ เอาเท้าให้ชนกันเลยเนาะ จะรู้สึกเลยตรงนี้ ตึงมากนะคะ <laughs> มายืดกันค่ะ จะได้สบายตัว คลิปนี้เนี่ยฝากเอาไว้ในวันที่เราพักกล้ามเนื้อนะ วันที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย หรือว่าอย่างเป็นวันที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้วกลางคืนอยากยืดสัก 5 นาที 6 นาทีประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้รวมๆก็ประมาณ 6 นาทีนิดๆ ไม่นานมากนะคะ ได้ยืดผ่อนคลายมากๆค่ะ ยืดน่องกันหน่อยนะคะ ต่อไปยืดน่องค่ะ นั่งเหยียดขาเลย เหยียดขาตรง ทีนี้เอามือนะคะ จับไปที่ปลายเท้า ไม่ถึงไม่เป็นไรนะ เท่าที่ไหวค่ะ แล้วค้างไว้เลย เต็มตัว ยืดน่องค่ะ ไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรนะ เอาเป็นว่ายืดแบบเท่าที่ไหวก่อนค่ะ หายใจเข้าออกนะ สบายๆค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆ เป็นไงคะ ยืดน่องแล้วตรงนี้แบบวู้ สุดๆ ต่อไปค่ะ แฮมสตริงกันบ้าง ยืดขาข้างหนึ่ง ยันข้างหนึ่งแบบนี้ แล้วก็มือ กลับไปที่ปลายเท้าค่ะ ยืดขา มาเลยค่ะ วู้ ข้างนี้ก็ข้างละ 15 วิค่ะ ข้างละ 15 วิ มาเปลี่ยนฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ หายใจเข้าออกนะคะ สบายๆนะ มาอีกท่าหนึ่งครบแล้วนะ ปิดจบด้วย Cobra Pose ค่ะ ปึ๊บ มือไว้นะคะ ตรงประมาณนี้ ประมาณอกนะ แล้วก็ดันหลังขึ้นไป ดันหลังขึ้นไปค้างเลย ค้างเลยค่ะ ดันหลังขึ้นไปค้างเลย ผ่อนคลายไหล่นะคะ สบายๆเนาะ รู้สึกว่าได้ยืดแบบหลังนะคะ หลังล่างเนาะหน้าท้องด้วยค่ะ หายใจเข้าออกนะ สบายๆค่ะ อันนี้ก็ครบแล้วแป๊บเดียวนะคะ เร็วมากเลยเนาะ อีกนิดเดียว เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ยืดแล้วสบายตัวดี <laughs> สบายตัวมากๆเลย ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ ในวันที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเนาะบางวันที่เราพักกล้ามเนื้อนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ ออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อด้วยกัน หรือวันไหนที่เราออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากจะยืดอีกสักรอบนึงก่อนนอนก่อนอาบน้ำนอนแบบนี้ก็หลับสบายดีค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ คลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องนี้ Kik Beauty Fit ในทุกๆช่องทางออนไลน์เลย มีคลิปออกกำลังกายสนุกๆมาฝากกันเป็นประจำค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย